สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาสอนทำสไลม์นะคะพร้อมกับแนะนำตัวนะคะก็เราจะไม่ได้นะว่าเราแนะนำตัวไปหรือยังแล้วก็จะมาแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะถ้าเราแนะนำไปแล้วนะก็ขอมาแนะนำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็ชื่อเมย์นะคะเมย์นะคะอยู่ป.6 นะป.6 ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำสไลม์กันเลยนะคะสไลม์วันนี้นะคะเราจะทำเป็นสูตร ผงโซดานะคะผงโซดาที่เขาเอาไปทำเบเกอรี่กัน นะคะ เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ อุปกรณ์นะคะ ก็จะมีสีค่ะจะใช้เป็นสี อะคริลิกสีผสมอาหารสีเจลสี อะไรก็ได้ค่ะแล้วแต่กากเพชรค่ะตัวนี้นะคะจะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ค่ะสีนะคะเราลืมบอกไปจะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะคะ แล้วก็ที่คนต่างๆค่ะจะใช้อะไรคนก็ได้นะ ช้อนตวงค่ะ น้ำเปล่านะคะ ตัวนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบกันให้ดูด้วยนะคะตัวนี้จะเป็นมีผงโซดากับผงฟูนะคะก็ เราต้องดูเนื้อมันค่ะแป้งมันจะคล้ายๆกันนะคะ แบบนี้นะคะเนื้อแป้ง ดูในกล้องมันจะเหมือนกันนะคะก็คือเดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบให้ดูว่าแป้งโซดามันจะมีสีที่ขาวกว่าผงฟูนะคะผงฟูจะเป็นแป้งกับแป้งโซดามันจะคล้ายๆกับบอแรกหรือว่าเกลืออะไรประมาณนี้นะคะ ก็แยกให้ดูกันด้วยนะแยกให้ออกนะแยกให้ออกนะคะ ก็ อย่างต่อไปค่ะก็จะมี oil ค่ะจะใช้ยี่ห้อ Johnson Baby Mild หรือว่า ดีนี่หรือว่าอะไรก็ได้นะคะ กาวน้ำใสค่ะถ้าใครไม่มีกาวน้ำใสใช้เป็นกาว TRA ก็ได้นะคะ แล้วก็น้ำค่ะอันนี้เป็นน้ำเอาไว้ล้างสลามนะคะเวลาทำเสร็จ อ๋อแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือ เดี๋ยวค่ะตั้งกล้องก่อนนะคะ ก็คือ เมย์จะใช้เป็นชามผสมใบเล็กๆนะคะเพราะว่าเมย์เนี่ยจะทำแค่นิดเดียวนะคะเมย์ไม่ทำเยอะมากก็หาชามผสม เมย์ลืมบอกนะคะก็คือต้องใช้แค่อันเดียวค่ะอันเดียวเท่านั้นนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่า อย่างแรกใช้ช้อนตวงนะคะ สูตรนี้นะคะซึ่งเราจะใส่ ตัวนี้ค่ะ ผงโซดาเนี่ยไปเท่ากับให้เท่ากับน้ำเลยนะคะแต่ว่าถ้าใช้เป็นผงฟูนะคะ ก็จะต้องใส่ผงฟูให้มากกว่าน้ำนะคะ นิดเดียวนะคะก็คือเราต้องใส่ อันนี้1ช้อนชาผงฟู1ช้อนชาแล้วก็ น้ำนะคะ ครึ่งช้อนชาหรือว่าใส่หยด2หยดแบบนั้นนะคะ แต่ว่าอันนี้เมย์จะใส่เท่ากันเลยนะคะก็คือ ช้อนชาหนึ่งเมย์จะทำช้อนชาหนึ่งนะเพื่อได้เยอะนะคะ เมย์จะตักมา1ช้อนชานะคะ ทำ2ช้อนชาก็ได้ มันจะใส่เยอะค่ะ แล้วก็ใส่น้ำไปนะคะ2ช้อนชาเหมือนกันค่ะ น้ำเปล่าค่ะ ที่จริงออยเนี่ยไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะ เพราะว่ามันจะไม่ค่อยติดมือเท่าไหร่ 1นะคะ 2ค่ะ ครบแล้วนะคะ หาที่คนได้เลยค่ะ เมย์จะใช้เป็นตะเกียบนะคะคน เพราะเมย์ปกติเมย์จะใช้ ที่จริงตัวนี้นะคะ จะใส่น้ำให้มากกว่าก็ได้ค่ะ ใส่น้ำให้มากกว่าตัว แป้งตัวผงโซดาเลยก็ได้ค่ะ ใส่อีกนิดนึงนะคะ ตกลงเป็น3นะคะ 3 น้ำ3ช้อนชา แล้วก็ผงโซดา2ช้อนชานะคะ แล้วก็เมย์คงคิดว่าคงไม่มีใครทำเยอะกว่านี้แล้วนะคะ จากนั้นค่ะใส่กาวลงไปได้เลย กาวใส่ไป แล้วแต่ละค่ะ จะทำเยอะทำน้อย เมย์ทำนิดเดียวค่ะ นี่ค่ะ มันจะทำง่ายกว่าผงฟูอะค่ะ ผงฟูต้องคนนะ คนค่อนข้างนานเหมือนกันนะ คือเมย์ได้สอนทำไปแล้วนะสูตรผงฟู นะ ก็คลิปก่อนนะคะที่เมย์บอกว่าผงฟูหรือว่าเบกกิ้งโซดาเนี่ย เมย์อาจจะพูดผิดพลาดไปนิดนึงนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยเนี่ย มันจะมีน้ำออกมาเลยนะคะ ก็คือน้ำจากตัวนี้ค่ะ ก็คนไปก่อนนะ นี่แล้วก็หยิบ ตอนแรกอะเนื้อมันจะสากเหมือนกับผงโซดา ไม่ใช่ เอ๊ะ เหมือนกับ อะไรนะคะเนี่ย เหมือนกับ ตัวเนี้ยผงฟูนะคะ มันจะคล้ายๆกันก่อนค่ะตอนแรกๆแต่เล่นไปเล่นมาเมย์จะบอกว่า ผงฟูใสกว่าก็จริงนะ แต่ว่าตัวนี้ ดีกว่านะคะ เมย์ชอบตัวนี้ค่ะ ก็คือสะเด็ดน้ำมันออกก่อนนะ น้ำมันจะมีติดอยู่ มันจะมีน้ำอยู่ น้ำที่ได้ออกมาก็คือเป็นน้ำใสๆธรรมดานะคะ แล้วก็เมย์ก็จะตักน้ำไปล้างนะคะ จุ่มในนี้เลยค่ะ จุ่มในน้ำ ก็คือถ้าใครจะใส่สีก็ใส่ไปได้ตั้งแต่ขั้นตอนเมื่อกี้นะคะ แต่ว่าเมย์ไม่ได้ใส่นะคะ ก็คือจุ่มไปเลยค่ะ แช่ไปเลยก็ได้นะ มีใส่ในภาชนะใหญ่ไปหรือเปล่า ไม่ขอเปลี่ยนภาชนะนะคะ ใส่ในนี้นะ ไม่ขอใส่ในนี้ เอาช้อนโต๊ะเลยก็แล้วกัน ค่ะคือช้อนโต๊ะคือช้อนที่ใหญ่ที่สุด นะคะ ตักไปเลยค่ะน้ำ ก็คือเอาแช่น้ำไว้ก่อนนะคะแป๊บเดียวแป๊บเดียวเองนะคะ ให้มันแค่ตักให้มันน้ำมันเกินล้นกว่า ตัวสลามของเราดีกว่า ก็คือเนี่ยก็มันก็เริ่มได้แล้ว นะคะ ถ้ามันติดมือก็ใส่ออยแต่ว่าสูตรเนี้ยส่วนมากนะคะมันจะไม่ค่อยติดมือนี่ยืดด้วย นี่เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวเมย์ขอรินน้ำก่อน ตอนเล่นตอนแรกๆอะค่ะสูตรนี้นะมันจะสักๆนิดนึงนะสักๆแต่ว่าเล่นไปเล่นมามันก็เริ่มใส่ แพ้ได้เหมือนกันนะแต่ว่า ตอนนี้มันยังมีความสากนิดนึงแต่เล่นสนุกมากๆเลยนะ นวดไปนวดมาค่ะมันก็จะใส ใสนะใส ค่อนข้างใสอยู่เหมือนกันแต่ว่า สูตรผงฟูมันจะใสกว่าแต่ว่าทำยากกว่านิดนึงนะ คือไม่ชอบมากสูตรนี้นะคะ ก็ลองทำไปแล้วลองทำแค่ครั้งหนึ่งแล้วก็อันนี้มาทำครั้งที่สองแล้วนะคือได้เลยอ่ะอาจจะพูดมากไปนิดนึงนะ ก็ต้องขอโทษด้วยอ้าวคลิปเลยไป7 นาทีกว่าแล้วนะคะค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย อย่าลืมเอาไปทำกันนะ นุ่ม บ๊ายบาย